มัธยมวันนี้เฮ้ยไม่ใช่มัธยมประถมอ่ะ
เจอกันอีกแล้ววันนี้ครับผมวันนี้อยู่กับ
คนนี้คนนี้ดีกว่า
อุ้ย
สยามวาไรตี้
นี่ดันสุดดันสุด
สยามศิลป์นี่
สยามศิลป์
อ่ะแล้วสยามวาไรตี้คืออะไร แล้วสยามวาไรตี้คืออะไรไม่มี สยามศิลป์ครับสยามศิลป์สยามศิลป์
ได้เก้าเลย
หน้าเดิมๆเพิ่มเติมคือที่ที่ใหม่ครับผม
นี่น้องนี่ไง มีสีอะไรอ่ะ
วันนี้มาเยือนสุดยอดนะ
วันนี้ ครับวันนี้มาเยือน
มาเยือนสุดยอด
บ้านเกิดสุดยอด นี่เรามาซ้อมเพลงกะเหรี่ยงครับผม พี่ก็ก็แกะใหม่หมดเลยครับ นี่ ทำงานแบบมืออาชีพ
พี เอเปลี่ยนพี
เสียงแยง
ก็พี่ก็ เขาจะอารมณ์ดีพิเศษครับพอดีกำลังใจเขาดีที่นี่
ฟ้าโคตรน่ารักเลย
อ่า โอเคครับเราจะ อ่ะ ตามให้ตรงนี้แล้วกัน
เอาใหม่นะ
แต่ว่าเด้อ
เอ๋นะให้เสีย ไปซื้อไดฟุกุมาเรา
เกือบมาเกือบ
แน่แน่บอกแล้วบอกแล้ว
ค่าน้ำดีกว่า
ถ้ามีอะไรเลยซื้อน้ำ
ไปไดฟุกุมา
ค่าน้ำใหญ่กว่า
มันพร้อม มันพร้อมเนี่ยเนี่ยร้านยังอยู่ใกล้ๆเนี่ย เนี่ยร้านอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย นะ
เป็นยังไงฝั่ง เขา
อยู่ในคนแล้วครับ
อัดโยอยู่
บ้า
เอ๊ะรอยต่อจะสวมเลยไหม สวมเลยดีกว่าไหม
มันมันเข้ายังไงเนี่ย
มันมันเหมือนมันไปห้องนู้นก่อนค่อยมา ร้านน้องท่อนสุดท้ายหน่อย ท่อนที่สามอ่ะ
กองตีเบากันกองกองตีเบานะจะได้ฟังเลยดิฟังฟัง
ตอนเลย
ท่อนสุดท้ายท่อนที่สาม
ตอนสุดท้ายตอนสุดท้าย
ท่อนสามของแก
มือน้องมา มาเลยมาตัว มาเอมีนา มาเอมีนา โอ้ น้องมา สุลาสทุเล ภาษาพิเศษจอกลอเก ภาษาพิเศษจอกลอเก ตาเตจอกลอ
เออเนี่ยตรงนี้
เพราะเมื่อกี้มันเมื่อกี้เหมือน
สุดยอดมาก
มันหายมันหายไปนิด
เออ มันมันก็ได้ ลองลอง
หรือว่าท่อนท่อนกลางนี่เราก็มันจะมีท่อนสุดท้ายโอ้ยมือนอกกลางเนี่ย
อืม
ท่อนกลางที่เราไม่ร้องได้ไหมพี่ สอนร้องถึงแค่อ่ะลองท่อนสุดท้ายนะ
สวมเลยใช่ไหมตรงกลางอ่ะ
ท่อนกลางนี่แบบเพราะว่ามัน อยากให้มันแตกต่างกันนิดนึงแบบท่อนกลางคือมันคือไม่ร้องคำสุดท้ายที่มันก่อนที่สุดอะ
อืม
อ่ะลองลองดูครับวันนี้โอ้ยมือนอกกลาง
ที่จะจบเลยโอ้ที่จะจบที่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นะ
ใช่ครับมันจะมีมันจบนิดเดียวอ่ะโอ้ยมือนอกกลาง
แต่จบนิดเดียวแต่แต่แต่ แต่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 เมื่อกี้เมื่อกี้
อ่าใช่แต่ว่าท่อนกลางถ้าเราไม่ใส่ได้ไหมเนี่ย
คือเราต้องตัดไปเลยแล้วก็มา
ท่อนที่สอง
เราจะใส่แค่ท่อนแรกกับท่อนสุดท้ายเลยจบเลยครับ
สวมใหม่
ท่อนที่ท่อนที่สองท่อนที่สอง
ลองดูก่อนลองลองดูแต่แรกก่อน ถ้าพูดอย่างนี้งงว่าเราไม่รู้ภาษา
ท่อนที่สองท่อนที่สองอ่ะ
โอเคมา
เราลดลง เราลงที่สอง
ไม่รู้ภาษา
โอ้ ยน้องลา บาเลตมาพัว ตาเอมีนาตากีเมนาตาเอมีนาตากีเมนา โอ้ยน้องลา โอ้ทุลาตาทุกเป ปาซาเปเตตาเกดอเกปาซาเปเตตาเกดอเก
อ๋ออันนี้อันนี้เราเริ่มใหม่หมดแล้ว
เหลือท่อนนึงใช่เหรอ
แล้วก็
เหลือท่อนนึงอ่ะมันเหลือมันเหลือท่อนนึงเพลงอ่ะ
จบแล้ว
บอกว่าให้เอาแต่แรกเลยพี่เราไม่รู้ภาษา
อ๋อพี่ยาวแค่ท่อนกลางใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรา
เริ่ม
อ๋อ
ร้องแต่เมื่อกี้เราเล่นเมื่อกี้เราร้องแต่แรกใช่ไหม
แรกเลยเริ่มต้นเลย เออ
มันมีสามท่อนแหละเพลง
อ๋อ
มันหายไปท่อนนึง
เออใช่ใช่พี่พี่พี่
ผมบอก
เฮ้ย
เราไม่รู้ภาษาต้องเอา
โอเคโอเคโอเคครับอ่ะงั้นนี่เราเรา
เอา
มันเหลือท่อนนึงเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่จะเรียนภาษานะ
ครับผม โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับไป
อ่ะ
เริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม
โอ้ยมือนอกา บาเลตมาพัว ตาเอมีนาตากีเมนาตาเอมีนาตากีเมนา โอ้ยมือนอกา โอ้ทุลาตาทุกเม ปาซาเมเตจอกดอกเกปาซาเมเต
เนี่ย
ท่อนนี้มันเข้ายังไง
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันต้องสวมเลยนะ
เดี๋ยวนะนะ
ร้องใหม่เป็นโซโล่แบบใหม่เลยใช่ไหม
มันต้องมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
โซโล่เหมือนเดิม
ไม่งั้นมันหลงห้องเลย
ร้องท่อนที่สาม
ท่อนที่สามจะเอา
ท่อนที่สามของเพลงนี้นะ
ท่อนที่สามโอเค
ไม่ไม่ใช่สามรอบนะท่อนท่อนที่สาม
โอเคท่อนที่สามของเพลงนี้แต่ว่าท่อนกลาง
ท่อนไม่เพลงมีสามท่อนใช่ไหมร้องท่อนที่สาม
เข้าใจเข้าใจอ่าโอเค ท่อนที่สามของฮุกกลางใช่ไหม
มันจะได้เข้ามาเออจะเข้ามา
โอเคโอเค ท่อนที่สามโอเค
ว่า
ตาเต้นนะ
เนี่ย
ท่อนนี้มันต้องเข้า